เคสไอโฟนผีเสื้อสวยมาก เธองานซิลิโคนคือจึ้งมาก เธอราคาจะประมาณ 64 บาท เธอใครจะขาดถูกนี้รีบกดเลยเธอนี่นะ เป็นงานซิลิโคนอย่างนี้เลยเธอนี่ค่ะ เธอเห็นไหมกันกระแทกเธอเลิศมาก เธองานละเอียดมากๆเลยเธอนะ เธอในตะกร้ามีทั้งหมด 3 สีให้เลือกเลยนะ มีสีฟ้าสีม่วงก็สีน้ำเงินเธอนะ สามารถเอาแผ่นนี้ออกได้ด้วยเธอนี่เป็นแผ่นกากเพชรเธอนี่ แล้วก็เป็นใสๆอย่างนี้ได้ด้วยเธอนะ เธอสวยมากเลยเธอนี่นะ เธองานละเอียดมากเธอนี่เห็นปะนี่เห็นปะก็แถมสายห้อยให้ด้วยคือเลอค่ามากเห็นไหมเธอ เธองานผีเสื้องานหัวใจงานแบบเธอลูกปัดฉ่ำๆเธอนะ แบบไข่มุกนิดนึงประมาณนี้เธอน่ารักเวอร์เธอดูสินี่เลยเธอเห็นไหมเธอน่ารักเวอร์เลยเธอนะ แล้วที่สำคัญเธอไม่ดันฟิล์มด้วยเธอฉันบอกเลยนะเธอนะ มีรุ่นตั้งแต่ iPhone 12 ขึ้นไปเลยนะเธอนะนี่ เธอสวยมีความแบบฟุ้งฟิงมุงมิงมุงมิงเธอนะนี่แล้วกันเลนส์กล้องด้วยคือเลอค่ามากๆเลยเธอเห็นไหมเธอนะอ่ะใครสนใจจิ้มดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ